สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะขอรวบรวมเกี่ยวกับเก้านางนาคีสาวสวยที่มีอิทธิฤทธิ์ทุกนางเลยค่ะเรามาชมกันสิคะว่ามีใครเคยเล่นเป็นนางนาคีที่โดดเด่นมาแล้วกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มจากนางเอกตัวแม่ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีกันแล้วกันค่ะอย่างคุณนุ่นวรนุชค่ะ สำหรับคุณนุ่นวรนุชนะคะเคยรับบทเป็นนางนาคีในละครเรื่องกาสานาคาค่ะออกอากาศทางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ สำหรับละครเรื่องกาสานาคานะคะก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่แฟนๆได้เห็นฝีมือการแสดงของคุณนุ่นวรนุชคุณแตงโมนิดาและก็นิววงศกรค่ะโดยคุณนุ่นวรนุชนะคะรับบทเป็นว่าจันหญิงสาวที่มีอดีตเป็นพญานาคที่เล่าเรื่องถึงความรักของพญานาคสองตัวที่ถูกพลัดพรากให้แยกจากกันโดยพญาครุฑก่อนที่จะตายตกต่ำกันไปค่ะแล้วก็มาเกิดใหม่ในชาติใหม่ซึ่งทั้งคู่นะคะก็ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันก็จริงค่ะแต่ก็ดูเหมือนว่าชะตาจะไม่ได้ลิขิตให้เป็นอย่างนั้นค่ะเพราะสุดท้ายพงพญาก็ตัดสินใจบวชตลอดชีวิตถึงแม้ว่าวาจันจะขัดขวางการเข้าถึงพระธรรมของพงพญามาโดยตลอดแต่ก่อนที่วาจันจะหมดสติไปก็ยังได้มอบผ้ากาสาวไว้ให้พงพญาห่มบวชและอนุโมทนาก่อนจะสิ้นใจค่ะนั่นก็เป็นภาพจิตสุดท้ายที่วาจันได้เห็นพงพญาปรงผมและห่มผ้ากาสาของเธอนั่นเองค่ะ นางเอกสาวคนต่อไปค่ะที่เคยเล่นเป็นพญานาคีมาแล้วด้วยเหมือนกันค่ะนั่นก็คือศรีริต้า เจนเซ่นค่ะ จากละครเรื่องมณีสวาทค่ะออกอากาศทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ละครเรื่องมณีสวาทนะคะก็เป็นละครอิงความเชื่อที่สื่อสารถึงความรักของพญานาคถูกถ่ายทอดออกมาให้คนได้ติดตามและพูดถึงกันค่ะโดยได้ทีมงานนักแสดงคุณภาพร่วมด้วยอย่างอั๋นวิทยาชายชาตโยดมโทนี่รากแก่นเจสซี่เจสสิก้าค่ะซึ่งริต้า ศรีริต้าเนี่ยก็รับบทเป็นอุรคาเทวีค่ะหรือเจ้าอุรคาณภูจำปาค่ะก็เป็นพญานาคสาวที่เฝ้ารอความรักซึ่งคนรักของอุรคาเทวีนะคะก็เป็นพญานาคเช่นเดียวกันค่ะที่เคยถูกพญาครุฑจับฆ่ากินไปต่อหน้าต่อตาค่ะทำให้เธอนะคะเกิดความเครียดแค้นจนสาบานนะคะว่าจะจองเวรจนกว่าจะชดใช้ให้หมดค่ะและในที่สุดนะคะเมื่อเขากลับมาเกิดใหม่เธอก็ทำสำเร็จค่ะแต่หลังจากนั้นนะคะก็ต้องตัดขาดกับคนรักที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้เช่นกันค่ะเพราะว่าอยู่กันคนละภพภูมินั่นเองค่ะ นางเอกสาวสวยคนต่อไปค่ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะเพราะถือว่ามีกระแสอยู่ช่วงที่ออกอากาศกันเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือแต้วณฐพรค่ะ จากละครเรื่องนาคีทางช่องสามนะคะออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ซึ่งก็ยังเกี่ยวเนื่องกับความรักของพญานาคีสาวกับชายหนุ่มที่เป็นกระแสไปทั่วบ้านทั่วเมือง จนเกิดความนิยมของเจ้าแม่นาคีฟีเวอร์ในช่วงที่ละครออกอากาศนะคะ แล้วก็มีการสานความรักต่อไปที่ภาพยนตร์เรื่องนาคีสองอีกด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับเรื่องนาคีนี้นะคะก็ได้คู่พระนางอย่างแต้วณฐพรประกบคู่กับเคนภูมิภูมิค่ะ ซึ่งแต้วนะคะก็ได้รับบทเป็นเจ้าแม่นาคีพญานาคสาวสวยนะคะที่มีรักมั่นคงและคำแก้วค่ะ เพราะบทคำแก้วนะคะจากเรื่องนาคีเนี่ยที่กล่าวถึงวิบากกรรมของพญานาคตนหนึ่งที่เข้ามาผูกวิญญาณกับลูกของมนุษย์ทำให้เธอนะคะกลายเป็นเจ้าแม่นาคีและก็ได้พบรักกับมนุษย์คนหนึ่งค่ะ แต่สุดท้ายค่ะก็ไม่อาจครองคู่กันได้ค่ะด้วยเวรกรรมที่ไม่ได้ทำร่วมกันมาฝ่ายหญิงจึงอยู่ในร่างงูตลอดอายุขัยค่ะ ส่วนฝ่ายชายนะคะก็ต้องบวชหนีความเศร้าและเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้คนรักได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปค่ะ และถึงแม้ว่าภาคแรกจะไม่สมหวังในความรักนะคะ แต่ก็มาสานต่อกับการรอคอยมานานแสนนานกันต่อในภาพยนตร์เรื่องนาคีสองค่ะ ที่สุดท้ายแล้วนะคะ ทั้งคู่ก็มาเกิดใหม่และมาเจอกันก็ประมาณนั้นค่ะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะคะ ก็จะเป็นภาคต่อจากนาคีค่ะ ซึ่งจะมีนางเอกสาวสวยมากความสามารถคนต่อไปค่ะ ที่เคยรับบทเป็นนางนาคีอีกคนด้วยเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือญาญ่า อุรัสยาค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องนาคีสองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ โดยญาญ่านะคะมาในบทของสร้อย จะเหมือนเป็นอีกร่างหนึ่งของเจ้าแม่นาคีค่ะโดยภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะคะ ที่ฉายในโรงหนัง ซึ่งจะต่อยอดมาจากละครเรื่องนาคีที่ออกอากาศทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ แม้ว่าตัวละครหลักจะเป็นญาญ่า อุรัสยา แบรี่ณเดชน์ แล้วก็อุ้ม ลักขณาค่ะ ที่มาเดินเรื่องในภาคสอง ซึ่งเราก็จะเห็นฉากการต่อสู้ของพญานาค เจ้าแม่นาคี นาคน้อย และพญานาคีลำเจียกนะคะ โดยนาคีสองเนี่ย ญาญ่ารับบทเป็นสร้อย หรือสร้อยอุบล หรือนาคน้อย ที่มีความผูกพันกับเจ้าแม่นาคี ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ ทุ่มทุนสร้างถึง ห้าสิบ ล้านบาท ส่วนรายได้สูงสุดถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ล้านบาททั่วประเทศค่ะ ยังต่อกันที่เรื่องนาคีสองอยู่นะคะสำหรับสาวคนนี้ค่ะ ที่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของนาคีด้วยเหมือนกันค่ะ นั่นก็คืออุ้ม ลักขณาค่ะ ในบทของลำเจียกนาคีค่ะ ซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากละครเรื่องนาคีค่ะ จนถึงภาพยนตร์เรื่องนาคีสองที่ลำเจียกในภาคแรกลงรักพระเอกก็คือทศพล แต่พระเอกไปรักกับเจ้าแม่นาคี และก่อนที่นางลำเจียกจะฆ่าตัวตายในภาคแรกก็ได้อธิษฐานจิตนะคะว่าถ้าหากว่าเธอเกิดใหม่ในชาติถัดไปขอให้เธอได้เกิดเป็นพญานาคีที่มีฤทธิ์เดชมาก เพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นเจ้าแม่นาคีให้ได้ค่ะ และเมื่อนางลำเจียกตายไปนะคะ ก็ได้เป็นพญานาคีที่มีฤทธิ์เดชมากในภาพยนตร์เรื่องนาคีสองค่ะ ซึ่งลักษณะลำตัวของลำเจียกนาคีนะคะ จะเป็นพญานาคีสีแดง เป็นนาคีที่มีความพยาบาทมากค่ะ แล้วก็มีความแค้น แล้วก็ฆ่ามาหลายศพเพื่อให้คนเข้าใจผิดนะคะ ว่าเจ้าแม่นาคีเป็นคนทำ และสุดท้ายนะคะ เมื่อความจริงถูกเปิดเผยว่าคนที่ฆ่าตายหลายศพไม่ใช่ฝีมือสร้อย แต่เป็นลำเจียก และก็ได้รับการยืนยันจากพระธุดงค์หรือทศพลที่กลับชาติมาเกิดว่าเป็นฝีมือลำเจียกนะคะ และสุดท้ายด้วยความแค้นอาฆาตพยาบาทที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติ พระเอกก็ไม่รักนางนะคะ จึงกลับกลายร่างเป็นพญานาคฆ่าทศพลตายค่ะ ส่วนนางนาคีค่ะ ก็ออกมาต่อสู้กับพญานาคีลำเจียก แล้วก็พ่ายแพ้ร่างสลายไปค่ะ ซึ่งทั้งนางนาคีและทศพลยอมให้ลำเจียกทำร้ายก็เพราะว่าไม่อยากจะผูกเวรกรรมต่อกันไปค่ะ ส่วนสร้อยนะคะก็กลายเป็นนาคน้อยเช่นกันค่ะ ดังจะเห็นได้ว่ามีการต่อสู้กันระหว่างเจ้าแม่นาคี นาคน้อยและพญานาคีลำเจียกก็ประมาณนั้นค่ะ สาวสวยคนต่อไปค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของนางนาคีด้วยเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือยีนเกวลินศรีวรรณาค่ะ จากละครเรื่องมณีนาคาออกอากาศทางช่องแปดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ สำหรับละครเรื่องมณีนาคานะคะ ก็เป็นละครแนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีที่ทุ่มทุนการสร้าง ซี จี ยิ่งใหญ่อลังการ โดยยีนนะคะ รับบทเป็นมณีเนตรนาคี ซึ่งก็เป็นนาคีน้อยแรกกำเนิดนะคะ เป็นนาคีโอปปติกะเกิดมาแล้วโตเลยค่ะ โดยมณีเนตรนาคีนี้นะคะ ก็เป็นนาคีที่มีจิตใจดี ไร้เดียงสา คิดบวก อารมณ์ดี ใสๆ ชอบหาความรู้ใหม่ๆ และชอบขึ้นไปเที่ยวบนโลกมนุษย์ค่ะ เธอนะคะจะมีรูปร่างอ่อนแอนอรชร ผิวขาว ตากลมโต ผมดำยาวถึงเอว สวยเหมือนนางในวรรณคดีค่ะ ซึ่งนางนะคะก็เป็นพระคู่มั่นขององค์มุจลินนาคราชผู้ครองเมืองรัตนบาดาล ร่างนาคีของมณีเนตรนะคะ จะมีกายสีเงินยวง ในตาสีทับทิมก็ประมาณนั้นค่ะ และเราก็ยังอยู่ในละครเรื่องมณีนาคากันต่อนะคะสำหรับนาคีคนต่อไปค่ะ ที่เป็นนางร้ายในละครเรื่องมณีนาคาเช่นเดียวกันค่ะ นั่นก็คือดิวอริสราค่ะ มาในบทของนินรัตน์นาคี จากละครเรื่องมณีนาคาทางช่องแปดเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับนินรัตน์นาคีนะคะ ก็เป็นคณิษฐาคนหนึ่งขององค์มุจลินค่ะ ที่เป็นนาคีผิวกายสีเขียวมรกตเวลาแปลงเป็นหญิงรูปร่างหน้าตาจะสวยงามนะคะ นางหลงรักองค์มุจลินค่ะ จึงริษยามณีเนตรและนางนะคะ ก็เป็นคนยุให้มณีเนตรนั้นหนีไปเที่ยวเมืองมนุษย์จนได้พบกับชลทิศค่ะ ต่อไปค่ะเป็นนางเอกสาวสวยที่มากความสามารถอีกคนนะคะ ที่มารับบทเป็นนางนาคีอีกคนด้วยเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือนาว ทิสานาฏค่ะ กับผลงานล่าสุดที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องสร้อยนาคี ออกอากาศทางช่องเจ็ดทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ โดยนาว ทิสานาฏนะคะมาในบทของนางนาคีที่มีชื่อว่าทาวดี ซึ่งมาถ่ายทอดถึงเรื่องราวความรัก ความผิดหวัง ความแค้น แบบข้ามภพข้ามชาติ และโศกนาฏกรรมความรักของทาวดี นางนาคีผู้มีบารมีแกร่งกล้า แต่กลับมีมิจฉาทิฐิที่ยึดมั่นในความรักจนเกิดเป็นความแค้นแบบข้ามภพข้ามชาติค่ะ พร้อมกันนี้นะคะก็ได้ประชันกับพระนางเจนใหม่ของทางช่องก็คือบรีวรพลและก็การ์ตูนนัชชาที่มาร่วมสร้างตำนานรักสามเศร้าแบบข้ามภพด้วยเช่นกันค่ะ และปิดท้ายกันด้วยนางเอกสาวสวยที่มากความสามารถอีกคนด้วยเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือกรีน อัษฎาพรค่ะ กับละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำในขณะนี้ แล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องพนมนาคาค่ะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ สำหรับละครเรื่องพนมนาคานี้นะคะ กรีน อัษฎาพรเนี่ยมารับบทเป็นเอเชียหรืออนัญชลีค่ะ ซึ่งจะเล่นเป็นสองภพค่ะ ก็คือภพที่แล้วนะคะ เป็นนางนาคีที่ชื่อว่าอนัญชลี แล้วก็กลับชาติมาเกิดในภพปัจจุบันที่มีชื่อว่าเอเชีย ซึ่งอดีตชาตินะคะ ก็เป็นคนรักของอนันตชัย ซึ่งรับบทโดยพระเอกหนุ่มหล่อตรีพลพัฒน์ค่ะ เป็นพญานาคที่มีความมั่นคงในความรักซึ่งเขานะคะรอคอยคนรักของเขามานานนับพันปี และเมื่อเจอแล้วนะคะ เขาก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้อนัญชลีจำเรื่องราวต่างๆในอดีตได้ ถึงแม้ว่าเธอจะถูกต้องคำสาป แต่เขาก็พยายามที่จะลบคำสาปนั้นค่ะ ก็ประมาณนั้นค่ะ สำหรับละครเรื่องพนมนาคานะคะ ก็เหลืออีกเพียงไม่กี่คิวก็ใกล้จะปิดกล้องแล้ว คาดว่าภายในปีนี้แฟนละครช่องวันสามสิบเอ็ดก็คงจะได้ชมกันใครไงก็รอติดตามชมกันได้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นเก้านางเอกที่เคยรับบทเป็นนางนาคีผู้เลอโฉมกับบทบาทที่แตกต่างกันออกไปค่ะ หากมีข้อมูลใดขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดแม่อ้อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ ชื่นชอบบทบาทตัวละครตัวไหนกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ